ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมมาใช้ใบบวก7ให้ดูนะใบบวก7หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้นะอันนี้คือใบบวก7ซึ่งใบบวก7เนี่ยมี 2 แบบก็คือเป็น armor แล้วก็อาวุธ ซึ่งตอนนี้มันสามารถเอาไปบวก7ได้เลยเดี๋ยวผมกด search ให้ดูแล้วกันนะ นี่อันนี้คือ chopping board กดทางซ้ายอยู่หน้าร้านยานี่แหละ กดพิมพ์ว่า SAFE เว้นวรรค 2 2 แล้วก็ 7 แล้วก็อย่าลืมติ๊กด้านล่างนะครับกด search ทีนี้มันจะมี 2 แบบก็คือแบบเป็นที่สามารถเอาไปตีบวกอาวุธกับตีบวก armor ซึ่งสมมุติว่าใครที่เคยเล่นสมัยก่อน แล้วก็กลับมาเล่นตัวนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี save to บวก7เนี่ยเป็น headgear ด้วย แต่ว่ามันยกเลิกไปแล้ว มันมีอันรวมทุกอันเลยเป็น armor ไปเลยนะอย่าไม่ต้องไปหา headgear นะ ใช้ armor ตีบวกหมวกได้เลย ทีนี้ผมซื้อมาแล้วเนี่ยเป็นอันนี้นะ ใครที่ตีหมวกarmor เนี่ยก็คือซื้อ armor ใครที่ตีบวก weapon ก็ซื้อ weapon นะ อย่าสับสนนะ ทีนี้เราก็ใส่ item ที่เราจะตีครับ ผมตีเป็นอันนี้ illusion armor ใส่ไป เดี๋ยวผมถอดอันอื่นให้แล้วกันนะ จะได้ไม่งง นี่ เอาเว้นไว้แค่ประดับก็ได้เอาแล้วก็นี่ครับ อยู่ตรงผมอยู่ตรงที่กลาง pond นะ กลาง pond ที่เป็นน้ำพุนะ เอ๊แหลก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  เดินมานี้ ทีนี้เดินมาอันนี้คือร้านตีบวกใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าให้ดู นี่คือร้านตีบวกใช่ไหมเดินมาแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ตีข้างในนะ ตีข้างนอก เอ๊เดินออกยากจัง <laughs> ผมจะเดินออกข้างนอก มันแหลกอะ ผมเดินออกมาข้างนอกนะ อยู่ข้างหลังร้านนี่ครับ จะมี2คนเป็นตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิง ผู้ชายเนี่ยผมไม่รู้ทำอะไรแต่คุยกับคนผู้หญิงนี่ครับ น่าจะผู้หญิงละมั้งคนอีกคนนึงอ่ะ กดไปคุยไปแล้วก็บอกว่าเออเราจะมา refine อันที่2ครับ refine แล้วก็เลือกชิ้นที่เราจะตีบวกนี่ผมใส่ไปชิ้นเดียวคือ Illusion Armor Type B ใช่ไหม แล้วก็เลือกเป็น Save to บวก7 Armor ครับ กด yes นี่เห็นไหมเราได้บวก7แล้วแค่นี้เองครับนะ แค่นี้เรียบร้อยครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ